สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะยายติ๋วลืมเปิดกล้องจ้า มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายติ๋ว <laughs> อยากชวนพี่น้องกินเออสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนจ้าทั่วโลกเลยเด้อค่ะเด้อมามาจ้า ก๋วยเตี๋ยวสามเกลอกินไปได้ครึ่งนึงละ เอากล้องคือบ่อันนั้นว่าซั่นเพราะว่ายายติ๋วเอากล้องเอาเอาเอาหน้าโทรศัพท์ท่านหันทางหน้ายายติ๋วจะเห็นเห็นบ่ บัดนี้ยายติ๋วเอาหน้าออกเอากล้องหลังลองถ่ายเมืองว่าซั่น กดแล้วล่ะลืมจ้า มามามา กาแฟ เย็นหนึ่งแก้วเห็นบ่กาแฟเย็นยายกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ กาแฟเขาทะลุชุมพรจากน้องย่าแม็ก จ้า ใครสนใจสั่งได้นะคะบ้าน บ้านสวนเลเรดิโอจ้ะโทรไปติดต่อได้เลยค่ะ อร่อย
ก็ต้องเป็นจริงๆนะสิ
ยายก็บ่เฮ็ดยาวดอกยายก็สิเฮ็ดพอ บีบแบบหน่อยนึงนี่ล่ะสามสี่ห้านาทีนี่ล่ะจ้ะ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวสามเกลือนะคะก๋วยเตี๋ยวยายทำเอาจ้ะโอ้ยผักกันเลย <laughs> ที่น้ำซุปยายเฮ็ดไว้
ตั้งแต่ที่นายไปทำงาน
เออ
ออกแต่เช้าแล้วก็กลับดึกแต่เจอหน้าสักทีจ้ายิ่งกว่าชนะติดกันสิบรอบซะอีก พูดได้ถูกหน่อย มือเดียวชนะสิบตารวด
ถั่วงอกบ่มีมื้อนี้
เก่งขนาดนั้นเชียว ถ้านายไม่ยอมเล่นกับฉันแต่อย่าไปเข้าเกมเลย
ผักกาดขาวแทน
เสี่ยจิงมาเซี่ยงไฮ้นัดฉันออกไปดื่ม หมายความว่ายังไงนายคงเข้าใจนะ อยู่สินะพรุ่งนี้วันหยุดถ้านายมีเวลา แบบว่า แล้วก็ไปเจอกัน
ฮอทดอกแทนลูกชิ้น
ก็ได้
เธออะไรก็เห็นกินบ่เบิดจากเธอว่าเห็นยายติ๋วกินเบิดเลยนะบัดนี้นะก๋วยเตี๋ยวเนาะ เนื้อ เนื้อหมูไก่
หน่อยนะ วิทูยุ่งมากเธอก็รู้พวกคนที่ทำงานด้านอวกาศทำโอทีเป็นเรื่องปกติ ไม่มีเวลาเข้าไปในตัวเมืองหรอก คนอยู่ชานเมือง ไปกลับก็ตั้งสามชั่วโมง
ส่งที่อยู่ที่ทำงานของเขามาให้ฉันหน่อย
อะไรนะ จะเอาให้ได้สินะ
ยายหันในเมืองเครื่องปรุงยายยังอยู่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอา <laughs> มันทั้งกระเทียมเจียว ทั้งพริก
ไซเลี่ยงบอกว่านายทำโอที มีเวลาออกมาดื่มชากันหน่อยไหม
การปรับปรุงยานไวโอ เอ็ม เอส ถุงที่ภาคสนาม สำหรับการเตรียมทดสอบภาคสนามก็ประมาณนี้แหละทุกคน มีอะไรจะถามอีกไหม ไม่มีก็ดีแล้วถ้าถามเดี๋ยวตอบไม่ได้ งั้นก็เลิกประชุมแค่นี้ วันนี้วันหยุดทุกคนรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ
ฉันรออยู่ที่ร้านกาแฟข้างที่ทำงานนายเนี่ย
สองทุ่มเลิกงานมีความอดทนสูงมากทำโอทีได้เยอะดี
ถุงสุดท้ายแล้วจ้ะ
ไปเถอะไปกินหม้อไฟด้วยกัน วันไหนไปเถอะฉันมีธุระ งั้นไปก่อนนะ
แดดแจ่มขนาดเลย
น้ำให้นะครับ
ไม่ต้องค่ะ มีทู ที่ฉันพูดไปเมื่อเช้า
ยายปรุงเผ็ดขนาดนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ
ถ้านายไม่คิดถึงอนาคตของเรา เราก็เลิกกันเถอะ
แต่จากหัว เริ่มเปิดกล่อง แกงน้ำไม่สมเพื่อกัน เพิ่นว่าเพิ่นเปิดแล้วมืดแดะแล้ว
ฉันจะนัดให้ครั้ง จะทำสัญญาครั้งที่สอง
บอกก็ได้ทายให้หมู่เมืองตอนนั้น สุกแล้ว
ไม่มีอะไร ต้องเสี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มีคนตามจีบเธอมากมาย เธอคิดจะกลับไปหาคนเดิม แล้วอีทูก็ยังอยู่ที่ศูนย์วิจัยนั่น ยังคงหาเงินได้น้อยนิด ตอนนี้เธอไม่ถึงแล้ว
อืม มันบ่ เนี่ยยายกินก๋วยเตี๋ยวตอนจบตอนเบิก <laughs> ยายลืมเปิดกล้อง
สถานะทางสังคมก็ไม่เล็ก อีกอย่าง ทำใจไม่ได้
อืมใส่ฮอทดอก มาหั่นเป็นจังซี่ แทนลูกชิ้นจ้ะ เบิด
นายไว้ใจคนมากเลยนะเจเล่บอกว่าพื้นที่ของนายไม่ค่อยมีสัญญาณก็จริงซะด้วย เป็นมาตรฐานรักษาความลับของพวกนายเนี่ยเอาโทรศัพท์เข้าห้องทดลองไม่ได้ใช่ไหม
มาหาฉันมีอะไร
ฉันรอนายมาสองชั่วโมง แค่ขอพูดไม่กี่ประโยคพูดจบก็จะไปแล้ว นายกินข้าวหรือยัง สั่งอะไรรองท้องหน่อยไหม
ฉันกินมาแล้ว
โอ้แซ่บค่ะแซ่บ
เข้าใจ สั่งอะไร
ใส่หอมหลายๆถ้าไปกินอยู่ร้านเขาใส่ <laughs> ใส่หอมสามใบ
ฉันไปนั่งคุยกับใจเลี่ยมาตั้งนาน ได้ยินว่านายกลับไปทำงานที่ศูนย์วิจัยแล้ว ความจริงเขาเป็นห่วงนายมากนะ บอกว่าท่าทางนายไม่ค่อยดี
เนื้อ
แต่ก็ไม่กล้าทัก
ตอนสุดท้าย
งานด้านการลงทุนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีปัญหา ฉันแค่เหมาะกับศูนย์วิจัยมากกว่า
เบิด
คนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
แม่ติ๋วขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่จะได้เบิดกะค่ะจ้ะ
วิจัยจริงๆเมื่อวานเพื่อนๆมาเจอกัน
เหลือแต่น้ำ อืมแม่ติ๋วขอจบคลิปนะคะนะ
ว่า
บ๊ายบาย love love ทุกคนจ้า
จะทำงานด้านวิทยาศาสตร์